ไมค์ไร้สายที่พี่เจ้าใช้ในการอัดคลิป YouTube นะคะ Saramonic รุ่น Blink Go-U ทู ในกล่องนี้เราก็จะได้ตัวรับสัญญาณ หนึ่ง ชิ้น และตัวไมโครโฟน สอง ชิ้น ได้สายชาร์จ สอง เส้น และได้ฟองน้ำกันลมอีก สอง ชิ้น และมีถุงเอาไว้เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ในนี้ เสียงที่ติดไว้ที่ตัวเสื้อก็ได้แบบนี้เลย และถ้าขยับถือเข้ามาใกล้ขึ้นก็จะได้เสียงประมาณนี้ กดตรงนี้ดับเบิลคลิกสองครั้งก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ใช้เจ้าตัวฟองน้ำค่ะ ก็จะได้เสียงประมาณนี้เลย ทุกคนว่ายังไงมันดีขึ้นไหม เป็นไมค์ที่พี่เจ้าใช้มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ตลอดตลอดเลย ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าตัวรับสัญญาณตรงหัวต่อมันพัง เราต้องซื้อมายกเซตเพราะว่าไม่มีซ่อมนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือบางทีต่อไม่ดีเสียงไม่เข้าค่ะ มันน่าเศร้ามากนะเวลาที่อัดคลิปจนจบแล้วเสียงไม่เข้า โดยรวมแล้วถือว่าคุณภาพเสียงโอเคนะใช้ได้ แต่ก็จะมีเสียงแตกๆอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องของความดังก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วแหละว่าเสียงเราดังมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันนะคะ